ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม มาดู หลวงพ่อคูณปริสุทโธ แห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ พระรุ่นนี้นะครับพระองค์นี้นะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับเป็นพระแท้นะ ที่หลวงพ่อได้ปลุกเสกมาแล้วอย่างดีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกวันเกิด นะครับเหรียญที่ระลึกวันเกิด4 ตุลาคม นะครับ2536นะครับอายุ71 ปีนะครับ <coughs> ครับ อาจจะใช้กล้องนะครับใช้กล้องนะครับใช้กล้องส่องนะครับ เพื่อจะได้ดูให้คมชัดขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ดูคมชัดขึ้น ใช้กล้องส่องด้วยนะครับใช้กล้องขยาย 10x นะครับ กล้อง 10x ขยายให้คมชัดขึ้นนะครับ นี่คือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เหรียญ ปี36นะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ระลึกวันเกิด4 ตุลาคม 2536นะครับ ถามว่าพระรุ่นนี้มีเก๊ไหมมีปลอมไหม ก็มีนะครับ พระรุ่นนี้มีปลอมนะครับ ได้ทราบข่าวมา มีปลอมนะครับมีเก๊อยู่นะครับ ซึ่ง พระที่ออก รุ่นนี้นะครับคือรุ่นที่ระลึกวันเกิดของหลวงพ่อเนี่ย ของแท้จะเขียนว่า4 ตุลาคม 2536นะครับ แต่ถ้าเป็นของ ปลอมหรือของเก๊ก็จะเขียนว่า8 ตุลาคม 2536นะครับ ซึ่ง ถ้ามองโดย หลักการนะครับ4 ตุลาคม หรือ8 ตุลาคมเป็นของ เก๊อันไหนของเก๊อันไหนของแท้นะครับ หลวงพ่อท่านเกิด4 ตุลาคมนะครับ เหรียญที่เขียนว่า4 ตุลาคม ก็ต้องแท้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเขียนว่า8 ตุลาคม อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ถูกแล้วนะครับ นี่พูดตามหลักนะครับพูดตามหลัก ไม่ได้หมายความว่า พระที่อยู่ในมือของท่านนะ อาจจะเป็นของเก๊นะครับ แต่พูดตามหลักนะครับ ในเมื่อหลวงพ่อท่านเกิด4 ตุลาคมนะ ที่ระลึกวันเกิดก็ต้องเป็น4 ตุลาคมนะครับ ไม่ใช่8 ตุลาคมนะครับ นี่พูดตามหลักการนะครับ ถามว่า พระรุ่นนี้ นะครับหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณนี่มีเก๊เยอะไหม เยอะนะครับเยอะเลยทีเดียวนะครับ มีเยอะนะครับแท้ก็มีเยอะนะครับ เก๊ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลวงพ่อคูณปริสุทโธเป็นหลวงพ่อที่ท่านมีความเมตตานะครับ มีพุทธคุณสูงนะครับ ท่านมีความเมตตานะครับสร้างเหรียญออกมาเยอะนะครับหลายเหรียญหลายรุ่นนะครับเป็นหมื่นๆรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิอีกท่านหนึ่งที่ มี จิตเมตตาสร้างกุศลนะครับ มีการสร้างถาวรวัตถุต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สร้างวัดวาอารามสร้างศาลาการประเรียน สร้างอุโบสถ นะครับสร้างโรงพยาบาล สร้าง โรงเรียนนะครับ เยอะนะครับ แล้วถามว่า พระ ที่ปลอมมา และพระแท้นะ มันต่างกันไหม ก็ต่างครับ ก็ต่างกันนะครับดูให้ดีๆแล้วจะเห็นความแตกต่างกันนะครับ แต่ละรุ่นละรุ่น ดูของแท้กับของเก๊นะครับเปรียบเทียบกันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับของหลวงพ่อเกจิท่านอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นต้นว่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ก็เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับ มีผู้นิยมเยอะนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะ หลวงพ่อกวยนะหลวงปู่ฟั่น เป็นพระที่ มีพุทธคุณนะครับมี ญาติโยมมีสาธุชน ให้ความเคารพนับถือเยอะแยะ นะครับ เหรียญของท่านแต่ละรุ่นละรุ่น ได้รับความนิยมมากนะครับ แต่ก็มี เหรียญเจออกติดตามมาทุกหลวงพ่อนะครับ ฉะนั้นผู้ที่จะ อยากจะได้ไว้บูชานะอยากจะได้ไว้พกติดตัว อยากจะได้ไว้ห้อยคอเพื่อ ปกป้อง นะครับปกปักรักษา นะ ก็ให้ดูดีๆนะครับ หลวงพ่อที่ดังๆนะครับ ที่มีพุทธคุณเด่นๆนะครับ แต่ซึ่งจะมีของแท้ และมีของปลอมออกมาเยอะนะครับสำหรับพี่น้องที่ จะ ใช้หรือจะเอาไว้ห้อยคอก็ต้องดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีๆนะครับขอให้ได้พระแท้นะครับนี่พูดตามตรงนะครับพูดตามหลักการนะครับ ขอให้ได้เป็นเหรียญแท้นะครับขอให้ได้เป็นพระแท้นะครับ ถึงจะราคาไม่สูง แต่พุทธคุณ ก็ มีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าราคาจะสูงหรือจะต่ำนะครับ พุทธคุณก็มีเหมือนกันนะครับ ขอให้เป็นพระแท้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ ต้องได้พระที่ ราคาสูงๆแต่มันมีปัญหาว่า เราชาวบ้านธรรมดานะครับ จะมีเงิน เช่าหาได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นปัญหานะครับ แต่ถ้าได้ราคาถูกก็ไม่เป็นไรครับ พระแต่ละรุ่น ก็มีพุทธคุณเช่นกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ บทสังเกตนะครับให้ดูข้อสังเกต เหรียญที่ มีราคาเยาก็จะเป็นเหรียญที่ ท่านนั่งยองๆนะครับ นั่งยองๆ เหยียบไม้ขีดไฟนะครับมือถือบุหรี่นะครับ ถ้าเหรียญนั่งยองๆนี่ราคาก็จะไม่ค่อยสูงนะครับ โปรดสังเกตให้ดีนะครับ เหรียญพระนั่งยองๆหลวงพ่อคูณ นั่งยองๆนะ ราคาจะไม่ค่อยสูงนะครับ ไม่เคยเห็นถึงหมื่นนะครับ ไม่เคยเห็นถึงหมื่นนะครับมีแต่หลักพันนะครับหลักร้อยหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ ที่ ครึ่งตัว นะครับหรือเหรียญเต็มองค์ก็แล้วแต่นะครับ ขอให้นั่ง พระเพียบหรือ คือไม่ต้องนั่งยองๆนะครับ อันนี้ราคาจะสูงนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ราคาจะสูงมากนะครับหลักล้านเลยนะครับ หลักล้านก็มีนะครับ หลักแสนหลายแสนก็มีนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ เป็นเหรียญนั่งพาน หรือเหรียญ ครึ่งองค์อย่างนี้ นะครับ หรือรุ่นแรกหลวงพ่อคูณรุ่นแรก นี่ราคาหลายแสนนะครับ หลายแสนนะ ถามว่าเหรียญรุ่นนี้นะ เหรียญ ที่ระลึกวันเกิด4ตุลาคม นะครับ 2536นะครับ รุ่นนี้ มีออกมา2พิมพ์นะครับ2บล็อกนะเท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ทราบมี2บล็อกนะครับบล็อกหน้าหนุ่มกับบล็อกหน้าแก่นะครับ ถ้าเป็นบล็อกหน้าหนุ่มก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะบล็อกหน้าหนุ่มมีเยอะแยะนะครับมีอยู่ทั่วไปนะครับถ้าเป็นบล็อกหน้าแก่ก็ออกน้อยนะครับออกน้อย นะครับบล็อกหน้าแก่ออกค่อนข้างน้อยนะ ถ้าบล็อกหน้าหนุ่ม คือเหรียญนี้นะครับ ออกค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ